จึงว่าต่อไปมันจะไม่มีศาสนาเหลืออยู่ นี่บรรดาพี่น้องลูกหลานทั้งหลายก็พาให้พากันคิดนะ หลวงตาบัวตายแล้วคำนี้ไม่ตายนะคือคำนี้เป็นคำจริงล้วนๆพูดไว้คำไหน เหมือนกับว่าเขียนแล้วลบไม่ออกเลย เป็นธรรมพระพุทธเจ้าจริงๆ มันจะเป็นอย่างที่ว่านี้เลย ไอ้เราเมื่อรู้เนื้อรู้ตัวแต่บัดนี้ให้พากันรีบเร่งขวนขวายใครจะเป็นอะไรก็ตาม ไม่มีใครรับผิดชอบยิ่งกว่าเรารับผิดชอบเรา ใครจะมีมากมีน้อยเป็นเรื่องของเขา เรารับผิดชอบเราเราต้องทำดี ต่อเรานี่แหละที่เล็ดลอดของเรา ไปได้ ไม่มากก็น้อยไปได้ เพราะธรรมของพระพุทธเจ้าคงเส้นคงวาหนาแน่น เรา คิดถึงอรรถถึงธรรมเมื่อใดใจก็เป็นธรรมขึ้นมาเรื่อยๆคิดถึงกิเลสก็เป็นกิเลสไปวันยั่งค่ำไม่มีวันอิ่มพอ กับไหนการใดมันก็มีอย่างนั้นเพราะกิเลสคือตัวหิวโหย ไม่มีละคำว่ากิเลสอิ่มพอไม่เคยมี แต่ธรรมนี้มี พอถึงขั้นใดก็อิ่มในขั้นนั้นขั้นนั้น เรายกตัวอย่างเช่นสมาธิ เราอบรมจิตใจนะ พอจิตเข้าสู่ความสงบ พอ ในความสงบยินดีอยู่ในนั้นไม่ดีดไม่ดิ้นนะ มีจิตสงบแน่นหนามั่นคงก็อะไรความพอยิ่งแน่นหนามั่นคงไม่ดีดไม่ดิ้นออกนอกนะ เป็นพอเป็นระยะระยะระยะ นี่เราเห็นไปตั้งแต่ต้นนะคือธรรมนี้มีความพอ กิเลสไม่มี ถึงไหนถึงกันตลอดเวลา ยิ่งใครดิ้นกับกิเลสมากเท่าไหร่คนนั้นเป็นทุกข์มากเพราะนั้น เราพูดที่ดิ้นกลับมาหาอัตถธรรมจะมีคำว่าพอ มีคำว่าพักผ่อนหย่อนตัวพอซุกหัวนอนได้บ้าง คือจิตได้รับความสงบมันไม่ดีดไม่ดิ้นมันก็นอนได้คนเรา อยู่ได้สบายได้ เพราะงั้นจึงให้พากันอบรมทางด้านจิตใจ ถ้าไม่อบรมจิตใจนี่จะหาความสงบไม่ได้นะ